มาพบกันในวันที่สองของการปิดกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่หลายๆคนยังมองไม่เห็นทางออกที่สดใสนักสำหรับการเมืองไทยในบรรยากาศปัจจุบันนี้ในวันที่กำลังจะมีการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งได้จริงหรือเปล่านะคะจากโจทย์ที่เข้ามาใหม่โดยกกต.ที่เสนอขอให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งกันออกไปก่อนขณะที่ทางรัฐบาลเองก็เตรียมที่จะนัดหารือกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกันนะคะเพื่อขอความเห็นในเรื่องดังกล่าวในวันพรุ่งนี้ค่ะขณะเดียวกันนะคะในความห่วงใยเรื่องของการจะใช้ความรุนแรงสอดแทรกขึ้นมาในสถานการณ์การที่มองไปที่บทบาทของทหารต่างๆนานานั้นล้วนเป็นวังวนทางการเมืองที่หลายๆคนนั้นกำลังมองว่าแล้วใครจะเป็นทางออกสำหรับการแก้ปัญหานี้หรือว่าจะเป็นผู้ที่เข้ามาจัดการกับปัญหานี้นะคะถ้าจะย้อนกันไปกับการเมืองไทยในยุคที่เคยมีความสับสนวุ่นวายนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลายๆคนคงจะจำบทบาทของนายทหารท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ได้ตัดสินใจทำการรัฐประหารแต่ต่อมานะคะก็ได้เข้าสู่ถนนการเมืองและเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่เตรียมลงเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยดิฉันกำลังพูดถึงบทบาทของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนะคะอดีตประธานคมช.และปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอรครับ
ค่ะนะคะคงต้องสอบถามท่านวันนี้สองสถานะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในฐานะของอดีตประธานคมช.แล้วก็หัวหน้าพรรคมาตุภูมินะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
พรรคของท่านส่งผู้สมัครลงทั้งแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็แบ่งเขตเลือกตั้ง
ครับครับ
จำนวนค่อนข้างน้อยซะหน่อยนะคะเพราะว่าอย่างละสองคนเท่านั้นประเมินยังไงคะการเลือกตั้งจะมีไหมคะต้องถามท่านก่อน
ครับครับ ที่เราเราก็ยังวิเคราะห์ไม่ออกนะครับโดยโดยโดยขั้นตอนตามแนวทางที่ทางกกต.ได้กำหนดนะครับ ไม่ว่าโดยเฉพาะยิ่งก็คือในเรื่องของจำนวนที่จะลงในเรื่องบัญชีรายชื่อเนี่ย
ค่ะ
ผมยังมองไม่ออกว่าจะครบได้เมื่อไหร่ เพราะว่าคะแนนเสียงในบางพื้นที่เนี่ยมันไม่สามารถรวมคะแนนได้ บางทีทำให้ผลในเรื่องของบัญชีรายชื่อไม่สามารถรวมได้ นี่นี่เป็นสิ่งที่เราเรามองอย่างนี้เหมือนกันและในส่วนของ
ค่ะ
เขตเลือกตั้ง ผมก็ยังกังวลอีกเหมือนกันว่าถ้าเผื่อว่าในเขตใดเขตหนึ่งเกิดบางเขตไม่สามารถหรือบางหน่วยเลือกตั้งไม่สามารถลงเลือกตั้งได้จะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ก็เป็นเหตุอันหนึ่งที่บอกกับน้องๆที่อยู่ในพรรคมาตุภูมิว่าเอาละเราเราเราลองศึกษาแนวทางก่อนดีกว่าว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเดินไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับหลายๆคนก็มาวิเคราะห์กันในฐานะที่เรา
ค่ะ
ผมผมเป็นเป็นเป็นนักรัฐศาสตร์ด้วยนะครับก็อยากจะก็เลยมองกันแล้วก็คุยกันก็มองว่ามันคงจะขับเคลื่อนไปได้ยาก
ค่ะ ถ้าโดยของบทของหัวหน้าพรรคก่อนนะคะ
ครับ
ซีเรียสไหมคะว่าสองกุมภาพันธ์นี้ต้องเลือกตั้ง
คือทางทางพรรคมาตุภูมิเองก็พร้อมทั้งสองสถานทั้งสองเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ
แต่ พร้อมเลือกตั้งนะพร้อมแต่ว่าผลมันออกมาอย่างไรเนี่ยก็ก็เตรียมรับเหมือนกันครับว่ามันคงจะยังยังไม่สามารถประกาศได้ตามแนวทางนั้นเราก็รับพร้อมรับทั้งสองสถานะไว้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะก็คือไม่ว่าจะมีหรือไม่มีต้องต้องต้องรับได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าตอนนี้มีโจทย์ใหม่นะคะท่านบอกว่ากกตบอกว่าโอ้โหมองเห็นปัญหามากมายหลายข้อเหลือเกินเลยเสนอว่าสองกุมภาพันธ์เลื่อนออกไปก่อน
ไม่มีเราเราพร้อมทุกสถานะอยู่แล้ว ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปเมื่อไหร่ทาง
ครับ
ท่านนายกเองก็มีดำริว่าอยากให้ทุกพรรคการเมืองผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมาคุยกันก่อนตัวท่านเองเนี่ยมองยังไงกับสูตรเลื่อนเลือกตั้งอย่างไม่มีกำหนดของกกตไปก่อนเพื่อมาหาทางออกร่วมกันกับทางรัฐบาลขณะที่รัฐบาลก็บอกว่ามาคุยรวมๆกันก็ดีอะไรที่ท่านอยากสะท้อนที่สุดตอนนี้คะกับบรรยากาศบ้านเมืองอย่างนี้การเมืองอย่างนี้เนี่ย
ครับ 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 คือคงคงมีต้องมีมีประเด็นเดียวที่ต้องการมากวันนี้ก็คืออยากให้ พรรคใหญ่ๆที่มีความต่างกันเนี่ยมาคุยกันจะให้รู้เรื่องนะครับเพราะเราไม่ไม่อยากเห็นประเทศชาติมันมีสภาวะ เปราะบางแล้วก็มีความปริออกไปรูปร่างแบบนี้เนี่ยเราเรารับไม่ได้จริงๆในตอนนี้ที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ยเราอยากเห็นคุยกันให้มันรู้เรื่องนะครับทั้งพรรคเล็กทั้งอาจจะทั้งทั้งพรรครัฐบาลทั้งพรรคฝ่ายค้านเดิมเนี่ยควรจะมาคุยกันว่าจะตกลงกันไปในทิศทางใดที่สามารถได้ผลประโยชน์ร่วมกันหมายถึงอย่างที่เราพูดเล่นๆกันเราวินวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางพรรคเล็กๆที่ควรต้องการอย่างนั้นมากกว่า
ค่ะ
ผมผมว่าสิ่งที่เราคนไทยทุกคนไม่อยากเห็น นั่นคือคนไทยทุกคนนะเจ็บช้ำน้ำใจกันมาก การที่ทางกปปสเองบอกว่ามันวินวินไม่ได้
ค่ะ
นี่แหละครับคือสิ่งที่มันเดินไปข้างหน้ามันไม่ได้ ฉะนั้นผมบอกว่าเราเราต้องลดทิฐิเหล่านี้เดินเข้าไปหาจุดที่ต้องพูดคุยกัน ถ้ายังไงก็ตามความขัดแย้งที่ปราศจากการพูดคุยกันแล้วอยู่บนทิฏฐิมานะอย่างนี้แล้วเนี่ย ผลสุดท้ายก็คือบ้านเมืองประชาชนเป็นผู้รับกรรมของประเทศ
ค่ะ ค่ะท่านคะตัวคนที่จะจับมาให้พูดคุยกันนะคะพูดตรงว่าหายากเต็มทนเลยนะคะก็ต้องบอกว่าต้องทั้งเป็นคนกลางจนทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ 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 ครับ
และที่สำคัญที่สุดต้องมากบารมีด้วยบางคนบอกว่าดูแล้วคนที่ครบครันที่สุดเนี่ยคือทหารตัวท่านมองบทบาททหารกับการที่จะลงมาเยียวยาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งรอบนี้จะสามารถทำได้ไหมคะ
ครับ ครับ คือทหารเองจะมามีส่วนตรงนี้ก็ต้องระวังตัวอีกเหมือนกัน นะครับว่าถ้าเบิดลงมาแล้วเนี่ยเป็นกลางจริงไหม และสามารถที่จะเป็นตัวที่จะประสานเงื่อนไขกับหลักการตรงนี้ได้ไหมนะครับ แล้วจะไปกระทบอะไรหรือไม่อย่างไรผมว่าต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับผมคิดว่าถ้าเผื่อว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยและสามารถทำได้ผมก็เป็นคุณประโยชน์กับ ของของประเทศชาติอย่างมากนะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าเผื่อว่าทางใครก็แล้วแต่บอกว่าทหารเป็น ผมก็เห็นดีด้วยอ้าวก็ก็ถ้าเผื่อว่ามันจะเดินไปสู่จุดสำเร็จตรงนั้นก็เราก็ยินดีอยากจะเห็นตรงนั้นแต่เพียงแต่ว่าท่านจะต้องหมายถึงทหารจะต้องวางตัวให้ดีนะ นะครับวางตัวให้ดีจะไปอยู่บนเอื้อประโยชน์ข้างใดข้างหนึ่งคงไม่ได้ดังนั้นการที่ทหารจะเข้ามาแน่นอนว่า ความต้องการอย่างนี้เนี่ยมันต้องการวินทุกฝ่ายเนี่ย มันก็ต้องต้องทำยังไงมาแชร์ ประสบความสำเร็จอันนี้ด้วยกันอันนี้เป็นเรื่องที่ทหารเองก็ต้องมานั่งคิดตรงนี้เหมือนกันถ้าเกิดทำได้ก็ดีฮะยินดีอย่างยิ่ง
ค่ะ อืม
คือทหารเองนะวันนี้เขารู้ว่าปัญหาของ ผมผมใช้ศัพท์ทางทหารนะครับว่าภัยคุกคามที่เกิดขึ้นตอนนี้ทหารเขารู้ดีว่ามันมีภัยคุกคามมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งกปปสเองโดยเฉพาะทั้งท่านสุเทพเองเนี่ยก็เข้าใจปัญหานี้ดี นะครับดังนั้นการที่เราจะเข้าไปส่วนในการที่จะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายด้วยการมาพูดคุยกันเนี่ยเพราะนั้นเราต้องมองปัจจัยหลายๆอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน นะฮะอันนี้ถ้าเผื่อว่าทางทหารเข้าใจท่านสุเทพเข้าใจอยู่แล้วแล้วก็จับ มา มาคุยกันนะโดยที่เอื้อประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองทั้งปัจจุบันสู่อนาคต นะครับแล้วก็สามารถทำให้ สถาบันต่างๆนะครับมีความมั่นคงไปด้วยเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่ต้องต้องต้องทหารต้องทำเกิดทำได้ผมก็ว่าน่าจะนำไปสู่ความสำเร็จได้
ท่านคะใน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 บทบาทของท่านผบ.ทบ.ตอนนี้นะคะถ้าจะบอกกันก็ก็จะเห็นท่านค่อนข้างระมัดระวัง
ครับ ครับ
มากๆเลยนะคะท่านจะใช้คำว่าท่านดูเรื่องของประชาชนนั่นแหละแล้วท่านจะไม่ยอมให้มีการไปบาดเจ็บล้มตายอีกเนี่ยแต่ท่านดูตัวแปรรอบนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ความเป็นห่วงในเรื่องของการบาดเจ็บล้มตายเนี่ย
ครับ
ท่านคิดว่ามีโอกาสมีไหมคะ
คือถ้าเผื่อว่าตามนโยผมผมฟังจากการ การ เสนอเป็นหลักการของทางด้านกปปสเนี่ยนะครับต้องการใช้อหิงสา นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นแนวทางที่ที่สามารถทำให้สถานการณ์มันเดินไปข้างหน้าได้ นะครับปกติแล้วการอหิงสาเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันยังมีอยู่เนี่ยมันจะทำให้เกิดความสำเร็จได้ค่อนข้างยากนิดนึง
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่ทำให้เกิดความรุนแรงผมมีความมั่นใจครับว่าณวันนี้เนี่ยไม่เกิดนั้นทหารเนี่ยก็จะสบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเผื่อสถานการณ์อย่างนี้ต่อไปทหารก็สบายใจถ้าตำรวจเองก็มีความสบายใจเพราะต่างคนทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับทั้งทหารตำรวจเองเนี่ยถือในฐานะที่เป็นเครื่องมือหนึ่งของรัฐเนี่ยนะครับและทำอะไรก็ต้องทำตามนโยบายเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ายังสามารถที่ทำให้ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมัน เป็นไปลักษณะของอย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าทางทหารและตำรวจเองก็มีความสบายใจนะครับ
ค่ะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์หลายๆอย่างนะคะอาจจะไม่พัฒนาไปเหมือนกับที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้
ครับ
และถ้าเกิดจุดนั้นนะคะเราจะทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับพลเอกสนธิกันต่อค่ะ สนทนากันต่อนะคะกับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินค่ะถ้าให้ท่านอ่านสถานการณ์ตอนนี้นะคะว่าตอนปีสี่เก้าเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยการที่พันธมิตรออกมาลุกทำอะไรต่อมีอะไรการเคลื่อนขบวนไปปิดสถานที่ต่างๆเนี่ยท้ายที่สุดก็มีความห่วงใยว่าอาจจะเกิดการมาปะทะกัน
ครับ ครับ ครับครับ
รอบนี้ค่ะท่านคะ
ครับ
อาจจะไม่เห็นภาพนั้นในกรุงเทพนะคะเพราะว่านปชก็ระวังในการที่จะไม่เข้ากรุงมาแต่ในต่างจังหวัดเราเริ่มเห็นแล้ว
ครับ ครับ
ความไม่พอใจการโห่ฮาหรืออาจจะ ขว้างปาข้าวของเนี่ยมันเกิดขึ้น
ครับ
ท่านกลัวไหมคะเพราะว่ารอบนี้มันเหมือนว่าสองกลุ่มที่เห็นต่างกันอย่างสิ้นเชิงเนี่ยมันมีโอกาสนิดเดียวที่จะเข้าใกล้กันมากขึ้นเนี่ยค่ะ
จากจากปีสี่เก้ากับวันนี้คนคนละเรื่องเลยนะครับคนละคนละ
ค่ะ
คนละบริบทเลย
ค่ะ
ปีสี่เก้าเนี่ยมันมันมีฝ่ายเดียวนะครับก็มีภาคประชาชนฝ่ายเดียวที่เห็นด้วยกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในในในปีสี่เก้าแต่วันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ท่านจะเห็นว่าทหารก็จะพยายามวางตัวเป็นกลางนะครับตำรวจก็จะวางตัวเป็นกลางทั้งนี้เพราะทั้งทั้งฝ่ายทหารตำรวจเองเนี่ยมีข้อมูลข่าวสารค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามาภาคประชาชนมันมีสองส่วน และแต่ละส่วนมีความเห็นที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ถ้าเผื่อทหารเองตำรวจเองไปเข้าข้างใดข้างหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่มีก็จะไม่ก็จะมีความไม่พอใจ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ไปไปสนับสนุนใครอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่พอใจนะครับถ้าเผื่อสนับสนุนฝ่ายไหนเนี่ยฝ่ายนั้นเนี่ยณวันนี้ก็มีโอกาสที่จะชนะแต่นั้นไม่ไม่ได้หมายถึงชนะถาวรนะเป็นชนะชั่วคราว
ค่ะ
ดังนั้นชัยชนะ เหตุการณ์จะต้องตามมาอีกอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องมาปฏิบัติปฏิบัติลักษณะเช่นนี้อีกเพราะนั้นปัญหาตรงนี้นี่เองจะเห็นว่าปัญหาณวันนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีความรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
ที่ผมว่าความรุนแรงก็คือว่า วิทยุสื่ออะไรต่างๆเนี่ยพยายามที่จะปล่อยทำให้เกิดแต่ละคนเนี่ยมันมันอินเข้าไปในสิ่งที่ฟังค่อนข้างมาก
ค่ะ
นะครับถึงขั้นถึงขั้นที่เรียกว่า น่าห่วงใย คำว่าน่าห่วงใยผมเองนี่ก็คือว่า ในในในความคิดของแต่ละภูมิภาคมันต่างกันมากเลย
ค่ะ
ถึงขั้นที่เรียกว่า ฉันไม่อยู่กับเธอก็ได้ฉันก็อยู่ของฉันเองในภาคนี้ของฉันอะไรมันเป็นความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วในภาคเราในบ้านเราณวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ท่านคะความรู้สึกนี้อาจจะผูกพันกับพรรคการเมืองที่ชอบด้วย
ครับครับใช่ครับ
นะคะก็คืออาจจะต้องบอกว่าอาจจะมีความชัดเจนเลยว่าเหนือกับอีสานคิดอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ใต้กับกรุงเทพมหานครคิดอีกอย่างหนึ่ง
คิด อย่างหนึ่งครับ
ความอ่อนไหวของตัวแปรที่ท่านเคยพูดเอาไว้ในหลายๆที่เรื่องของความเป็นห่วงว่าความขัดแย้งรอบใหม่เนี่ยมันอาจจะนำไปสู่สงครามประชาชนเนี่ย
ครับ
การเรียกว่าสงครามประชาชนมันมีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างคะ
คือสงครามประชาชนนี่มันเกิดจาก เกิดจากเกิดจากคนนี่แหละครับเกิดจากประชาชนซึ่งมีความไม่พอใจต่อการบริหารงานของรัฐนะครับหมายถึงว่าประชาชนกับรัฐ
ค่ะ
แล้วก็พอรัฐก็จะเกิดประชาชนกับประชาชน
ค่ะ
มันก็จะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นขึ้นเมื่อตรงนี้มันก็ทำให้เกิด เมื่อความไม่พอใจมันก็จะเกิดการต่อสู้กันโดยธรรมชาติเมื่อการเมื่อเมื่อมันเกิดสภาวะอย่างนี้มันก็จะเกิดกระบวนการในการ สร้างกองกำลังของตัวเองขึ้นมาในการต่อสู้ อย่างตัวอย่างอย่างในประเทศตะวันออกกลางหลายประเทศนะครับที่มีกองกำลังสองฝ่ายที่มาสู้กันก็คือแต่ละฝ่ายมีความไม่พอใจตอนแรกไม่พอใจรัฐก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ในที่สุดก็คือเกิดความไม่พอใจระหว่างฝ่ายภาคประชาชนด้วยกันเอง
ค่ะ
วันนี้บ้านเราเนี่ยนะครับ ประชาชน ไม่พอใจรัฐ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้อีกประชาชนของที่ฝ่ายสนับสนุนรัฐก็เกิดความไม่พอใจ นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่มีความน่าเป็นห่วงว่ามันอาจจะเกิดได้นะครับมันจะเกิดได้
ค่ะ ค่ะ ท่านครับมันมีมันมีมันมีวิธีที่จะ หลีกเลี่ยงได้ยังไงบ้างคะตอนนี้ตัวแปรมันเหมือนว่าการส่งเสริมเนี่ย
ครับ
ให้แรงที่จะเกิดการปะทะเนี่ยมันมันไม่ได้เบาบางเลย
สูงมาก ครับมันมันจำเป็นนะครับอย่างที่ผมเคยเสนอความเห็นไปหลายๆครั้งในการที่มาออกสื่อที่ไหนก็ตามหรือให้สัมภาษณ์ก็ตามว่าณวันนี้เนี่ยถ้าเผื่อเราสามารถหาคนกลางมาพูดมาคุยนะครับแล้วก็ทำให้ win-win ผมพูดคำว่า win-win เนี่ยอาจจะเข้าใจง่ายชนะด้วยกันทุกฝ่ายนะครับซึ่งซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้มันก็สามารถที่จะเดินไปได้ แต่ นะครับแต่ถ้าไม่ล่ะ แต่ถ้าไม่จะทำยังไง นี่คือคือปัญหาที่จะเกิดว่ามันจะต้องหันกลับมาสู่ในการที่จะต้องต่อสู้กัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นผมมองอีกประเด็นหนึ่งขออนุญาตอีกประเด็นหนึ่งก็คือพรรคการเมืองใหญ่ๆทั้งสองพรรคเนี่ยลองมาคุยกันซินะครับแล้วก็ตั้งรัฐบาลร่วมกันได้ไหม
ท่านครับคนค่ะ ค่ะ
เพราะเราคนไทยด้วยกันเองเนี่ยทำไมล่ะมันจะคุยกันไม่ได้ มาช่วยกันบริหารประเทศไปในทิศทางเดียวกันมันมีหนทางเดียวที่ผมมองนะวันนี้ก็คือ พรรคการเมืองในขั้วใหญ่ๆทั้งสองขั้วนี้มาจับมือกันแล้วก็เข้ามาบริหารประเทศ
ค่ะ
นะครับ
สูตรนี้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆว่าก็เคยถูกเรียกว่าสูตรรัฐบาลแห่งชาติ
โนไม่ใช่ครับผมผมปฏิเสธเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แต่ หรือว่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เป็นรัฐบาลของพรรคใหญ่สองพรรคมาร่วมกันเป็นรัฐบาล
คือมีแค่สองฝ่ายเท่านั้น
ฮะแล้วพรรคอื่นก็มาเป็นเป็นฝ่ายค้านที่เพื่อให้บ้านเมืองมาเดินไปข้างหน้าได้
อืม ค่ะ
ผมคิดอย่างนี้นะอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นคิดแต่ว่ามันไม่มีทางออกเพราะว่าพรรคหนึ่งอยู่ภาคหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อีกภาคหนึ่งอยู่อีกภาคหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งเพราะนั้นทั้งสองทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งทางการเมืองโดยนักการเมือง
ค่ะ
ถ้าเผื่อนักการเมืองสองฝ่ายมารวมกันแล้วประชาชนไม่ใช่ปัญหาครับมาอยู่ที่ฝ่ายการเมือง ดังนั้นก็สามารถสามารถมาเข้าบริหารประเทศประเทศสงบได้ผมยืนยันว่าเป็นไปได้
ค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าวิธีของท่านเนี่ยแบบโลกสวยนะคะ <laughs> บอกว่าเขาเหมือนน้ำกับน้ำมันที่ไม่สามารถผสมกันได้เลยแต่ท่านคิดว่าทำไมที่พรรคการเมืองสองพรรคนี้ถึงเวลาที่ต้องคุยกันจริงๆจังๆเราอาจจะต้องมาออกในแนวทางรัฐบาลร่วมเพื่อเป็นรัฐบาลช่วงเปลี่ยนผ่านใช่ไหมคะเพื่อมาออกกติกาอะไรก็ตามแต่
ครับครับ ครับ
ทำไมมันถึงต้องมีจุดนี้คะ
มันเพราะลักษณะนิสัยของของคนไทยมากกว่านะครับ ผมผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าปัญหา ผลจากการวิจัยของของชาวต่างชาติที่มาทำการวิจัยในบ้านเราเนี่ยเขาพูดเลยว่าปัญหาเมืองไทยเนี่ยไม่มีทางเจริญ เพราะว่าลักษณะนิสัยคนไทยมีอยู่สี่ประการนะผมก็ยัดบอกสองประการหลังคือขี้อิจฉากับขี้โอ้ขี้อวด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับไอ้นี่เป็นเป็นประเด็นที่ทำให้เราไม่ยอมกัน นะครับและที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือลักษณะนิสัยแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ผมในฐานะที่เป็นหน่วยทหารหน่วยหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ สงคราม Civil War เนี่ยผมจะศึกษาเรื่องประชาชน
ค่ะ
ผมรู้ดีว่าภาคภาคอีสานลักษณะนิสัยเป็นยังไงภาคเหนือเป็นยังไงภาคกลางเป็นยังไงและภาคใต้ลักษณะนิสัยเป็นยังไงเราต้องยอมรับครับว่าลักษณะนิสัยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ที่เราต้องยอมรับผมปกครองทหารทางภาคใต้ผมก็ต้องมีเอกลักษณ์ในการปกครองทางภาคใต้อย่างหนึ่งทางภาคอีสานก็เป็นแบบหนึ่งนั้นเรารู้ว่าเราจะทำยังไงให้คนทั้งสองภูมิภาคเนี่ยเวลาเราปกครองแล้วทุกอย่างมันเดินไปได้นะครับเราต้องต้องต้องมีลักษณะของการบริหารที่มีความแตกต่างกันณวันนี้เนี่ยคนสองภูมิภาคซึ่งมีความแตกต่างกันเนี่ยผมว่ามันไม่ยากหรอกครับ
ค่ะ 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 อืม
มันไม่ยากหรอกครับเพราะว่าเรามีเรามีเรามีความเป็นจุดกลางจุดประสานประโยชน์ร่วมกันที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
สองประเทศไทย
ค่ะ
สาม ประชาชนไทย
ค่ะ
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นตัวองค์ประกอบที่ทุกคนต้องหันกลับมาสำนึกในสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วเดินเข้ามาคุยกัน เราจะไปมองเพื่อเพื่อตัวเองเพื่อเอาชนะมันคงไม่ได้
ค่ะ
นะครับเราต้องมองประเทศชาติมองประชาชนมองเจ้าอยู่หัวของเราซึ่งท่าน ท่านท่านท่านคงมีทุกข์มากนะวันนี้เนี่ย
ค่ะ
งั้นถ้าหยิบตรงนี้มาเนี่ยผมว่าคุยกันได้ผมเชื่อเถอะ
คือสูตรนี้คือไม่ใช่ต้องให้กองเชียร์เหนื่อยอยู่ตลอดไปอย่างไม่รู้จบ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ตัวหัวหน้าหัวหน้าสีทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ต้องต้องยอมละวางอะไรบางอย่าง
ใช่ครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราห่วงนะฮะที่ผมพูดว่าที่ผมพูดว่ามันมันเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรค
ขึ้นมาคุยกัน ค่ะ
เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศมันติดอยู่มันพัฒนาความรักความสามัคคีมันติดอยู่ตรงนี้นิดเดียวครับ
ค่ะ
ละทิฐิกันบ้างนั่นเอง
ค่ะ ท่านคะในกรณีถ้าบอกว่าถ้าเขามานี่เขาอาจจะเกี่ยงงอนกันเหมือนเป็นมาย่อหย่อนให้ใครสักคนหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
คนกลางที่สามารถจะ จัดการกับสภาวะการตอนนี้ได้นะท่านคิดว่าในรูปของ
ครับ
องค์กรเดี่ยวๆหรือว่า
ครับ
ต้องเป็นองค์คณะอย่างที่หลายๆคนพยายามที่จะอาสามาแล้วคะ
เออผมผมคิดว่าลองลองหาวิธีหลายๆวิธีทางนะครับเมื่อกี้พูดถึงว่าทหารอาจจะเป็นตัวกลางหรือจะประชาชนที่หลายคนให้ความเคารพนับถือนะครับแล้วก็ยังมีความกล้าหาญอยู่นะฮะ
ค่ะ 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 อืม
มาเป็นตัวกลางมันก็เป็นสิ่งที่เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งแต่ผมจริงๆแล้วผมว่าทางพรรคสองพรรคเนี่ยหันกลับมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมยังยืนยันว่าผมเคยพูดไว้เหมือนกันว่าผู้ใหญ่ของพรรคไม่กี่คนหรอกครับ ไม่กี่คนหรอกสี่ห้าคนเองคุยกันรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินไปในทิศทางเดียวกันโดยคำนึงถึงชาติประเทศพระเจ้าอยู่หัวเดินไปได้ผมเชื่อเชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะท่านคะถ้าถามอารมณ์ความรู้สึกคนที่กำลังเริ่มเบื่อหน่ายนะคะกับบรรยากาศตอนนี้หลายๆคนอาจจะเชียร์ให้ทหารเนี่ยปฏิวัติด้วยซ้ำไปบอกเอามันไปสักทางใดทางหนึ่งเหอะเรื่องมันได้จบจบท่านคิดว่าปฏิวัติในพศนี้เนี่ยกับยุคที่เคยท่านที่ท่านเคยทำมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผลที่มันตามมาหลังจากนี้เนี่ยอะไรเหนื่อยกว่ากันคะ
ครับ คืออย่างที่ที่พูดไปตอนต้นนะครับบริบทวันนั้น นะครับไม่เหมือนวันนี้วันนั้นมีมีฝ่ายเดียวมีเหตุการณ์มีเนื้อหามีเงื่อนไขชัดเจน แต่วันนี้เนี่ยครับ มันก็มีเงื่อนไข แต่ว่ามันเกิด ผมจะบอกว่าไม่ชัดเจนไม่ใช่มันชัดเจนแต่ว่าแต่ละฝ่าย ที่ ที่อยู่เบื้องหลังต่างๆเหล่านี้มันมีซ่อนเร้นอีกมากมายเพราะฉะนั้นทหารคนใดที่มาปฏิวัติตอนนี้ก็ผมอยากเรียนว่านั่นแหละกำลังจะฆ่าตัวตาย ผมบอกทหารคนนั้นน่ะบอกกับน้องๆตอนที่เขามาสวัสดีปีใหม่บอกระวังอย่าทำอะไรถ้าเผื่อข้อมูลข่าวสารยังไม่เพียงพอและอย่าไปคิดจะทำอะไร แล้ววันหนึ่งมันไม่ใช่วันไม่ไม่ไม่ใช่สิบเก้ากันยาสี่เก้าวันนี้มันเป็นเดือนมกราปีห้าเจ็ดแล้วนะ
ค่ะ
ดังนั้นทุกอย่างบริบทแตกต่างกันหมดทุกเรื่องฉะนั้นจะคิดอะไรต้องระวัง ก็บอกกับน้องเขาว่าวันนี้ไม่ใช่เวลาที่น้องๆจะต้องมาคิดเลยเรื่องนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะ
ท่านคะ ค่ะ
เพราะเพราะมันมีพลังแต่ละฝ่ายที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ ท่านคะ ถ้าจะบทสรุปสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสูตรที่หลายๆคนพยายามจะเชียร์ให้ทหารทำ แต่ท่านเนี่ยเคยได้ลองมือลงมือทำมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ท้ายสุดก็ยังต้องกลับมาเดินบนถนนประชาธิปไตย
ครับ
ท่านว่าเมืองไทยยังคงต้องอยู่ในระบอบประชาธิปไตย แบบที่เราเป็นอยู่อย่างนี้ต่อไปไหมคะ
คือถ้าผมเป็นนักรัฐศาสตร์อย่างที่พูดเมื่อกี้ ในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเมื่อก่อนมันมีสังคมนิยมเราก็เห็นว่ามันไม่ดี พอมาตอนนี้เราก้าวเข้ามาสู่ประชาธิปไตยเนี่ยมันเพิ่งมันเพิ่งก้าวผ่านเข้ามาสู่ความเป็นประชาธิปไตยทั้งโลกเนี่ย ในในในทฤษฎีของความเป็นประชาธิปไตยนี่มันมีหลายมันมีหลายเงื่อนไขที่ทำให้การปกครองในประเทศที่ ด้อยพัฒนาและกำลังพัฒนาเนี่ยมันเดินไปลำบากมากนะครับ ฉะนั้นอยากจะเรียนว่าความเป็นประชาธิปไตยในบ้านเรามีหลายเรื่อง ที่มันยังไม่เหมาะกับประเทศไทย
ค่ะ
นะครับมีหลายเรื่องฉะนั้นเราต้องมาแม้กระทั่งเรื่องของการปฏิรูปที่กำลังคิดกันอยู่เนี่ยครับเราต้องมาคิดว่าการการปฏิรูปประชาธิปไตยของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนที่จะเหมาะกับประเทศไทยเหมาะกับสังคมไทยเหมาะกับประเพณีวัฒนธรรมแบบไทยๆของเราเนี่ยอันนี้ต้องเอามาคิดนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าในระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนี้เองว่ามันมีผลดีกับประเทศของเรามากน้อยแค่ไหนหรือเป็นผลเสียเราจะมองว่าประเทศเพื่อนบ้านเราหลายประเทศที่ที่เขาเจริญรุ่งเรืองประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเทศเวียดนามหลายประเทศกำลังจะก้าวผ่านเราไปเนี่ยถามว่าเขามีอะไรที่ดีๆกว่า ในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจก็ตามเรื่องสังคมก็ตามและเรื่องประชาธิปไตยหรือว่าการปกครองก็ตามผมว่าสิ่งเหล่านี้ต้องไปหยิบมาดู
ค่ะ
นะครับผมว่ามันอาจจะทำให้ แนวทางในการ สร้างบริบทของเราเนี่ยมันมีความเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ค่ะอย่างที่ท่านพลเอกสนธิพูดนะคะมีหลายประเด็นนะคะยังไม่เห็นทางออกชัดเจนนักแต่เป็นมุมมองที่ต้องไปช่วยกันขบคิดต่อเลยนะคะก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะแล้วเราก็คงจะมาพบกันแล้วก็หาบุคคลต่างๆนะคะมาสนทนากันเช่นนี้อีกละค่ะกับรายการเลือกตั้ง 57 ทางออกประเทศไทยนะคะแต่สำหรับวันนี้ดิฉันอรวรรณและทีมงานทุกคนรวมทั้งท่านพลเอกสนธิด้วยต้องลาทุกท่านกันไปก่อนสวัสดีค่ะ